สวัสดีค่ะ เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เกมก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาเนาะเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมานี้เองนะ ที่เห็นได้ชัดๆเลยสำหรับใครที่เป็นสายจัดเมืองคิดว่าน่าจะชอบนะ โดยส่วนตัวเราคิดว่าโอเคนะ คือมันสามารถรวมบ้านเข้าด้วยกันได้อะพอรวมปุ๊บอะพื้นที่เมืองก็เหลือขึ้นเยอะเลยอะเราจะได้มีพื้นที่ไว้ตกแต่งเมืองเพิ่มขึ้นเนาะ บ้านที่จะรวมได้ต้องเป็นบ้านที่มีเลเวลได้เข้ากันทั้ง2หลังนะคะ เริ่มตั้งแต่เลเวล5ขึ้นไปนะ ในอนาคตอะถ้ามีการอัปเดต patch อีกอะเราก็อยากจะให้มันเป็นแบบเป็นคอนโดไปเลยอะน่าจะดีขึ้นเนาะ แบบว่ารวมแบบหลายๆหลังไปเลยอะไรเงี้ย พวกของที่ใช้ทำอะก็มีการปรับเปลี่ยนจำนวนไอเทมบางอย่างนะคะ แล้วก็ระยะเวลาการผลิตด้วยนะ ความคิดเห็นส่วนตัวเราอะเราคิดว่าอย่างพวกก้อนน้ำตาลที่ใช้เป็นส่วนผสมอะ อันนี้คือใช้เยอะมากบางทีคือทำไม่ทันเลยอะมันใช้เยอะมากจริงๆอะแต่ก็มีบางอันที่ดีนะ อย่างพวกของที่ทำยากๆใช้เวลานานๆอะเขาก็มีการปรับเปลี่ยนให้แบบมันทำง่ายขึ้นระยะเวลาก็น้อยลงนะ แล้วก็อีกอย่างอะคือการส่งของต้นไม้อะของที่ใช้คือเยอะขึ้นมากจริงๆอะอย่างเห็นได้ชัดคือพวกขวานพวกจอบเนี้ยคือมันใช้จำนวนเยอะจริงๆอย่างตอนแรกเคยส่งแค่ 1-2 อันเองอะแต่ตอนเนี้ยใช้เป็น 10 อันขึ้นเลยอะคือถ้าไม่ใช่สายฟาร์มก็อาจจะส่งไม่ครบนะเราคิดว่าพอพูดถึงเรื่องอัปเดตตัวละครใหม่ที่เข้ามานะคะสำหรับใครหลายคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วเนาะตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือตัวคุกกี้รสเพสทรีนะตัวเนี้ยก็คือคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะมีกันแล้วเนาะสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันมีในตู้สุ่มเริ่มมาทุกคนก็เริ่มสุ่มกันแล้วเนาะเราก็สุ่มไปแล้วบ้างนะถ้าใครอยากจะดูว่ามันได้ยากมันได้ง่ายยังไงก็เข้าไปตามดูได้เลยนะคะส่วนตัวที่2ก็คือคุกกี้รสมะเดื่อนะตัวนี้ก็จะมีให้สุ่มเหมือนกันนะในทั้งตู้พิเศษแล้วก็ตู้ของคุกกี้รสเพชรทีนะแต่ที่หลักๆของคุกกี้รสมะเดื่อตัวนี้ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่หาชิ้นส่วนเอามาเสี่ยงดวงกันนะใครจะดวงดีดวงยังไงก็คือลองไปเสี่ยงดวงกันนะคะกิจกรรมอาจจะคล้ายๆกับของคุกกี้เก้าหางนะเราคิดว่านะและการอัปเดตอีกอย่างที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือโหมดหอคอยนะคะโหมดหอคอยเนี้ยจะมีชื่อว่าหอคอยเค้กสุดอลหม่านนะเป็นโหมดที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยโหมดเนี้ยคือเราต้องผ่านด่านสำรวจ 4-12 ก่อนนะคะ ตอนนี้โหมดหอคอยเนี้ยก็คือมีถึงแค่ชั้น 90 นะแต่ว่าในอนาคตเขาจะมีการเพิ่มถึง 150 เลยนะคะขอบอกไว้เลยนะว่าโหมดเนี้ยทุกคนห้ามพลาดเลยนะถ้าลงได้ก็ลงกันเลยนะเพราะว่ามันได้ทั้งดาวลูกกวาดด้วยเราจะไปปั้นตัวไปอัพตัวให้แบบว่าตัวละครเราแบบอัพเลเวลสูงๆไปเลยนะสำหรับใครที่ต้องการหาดาวลูกกวาดเอาไปอัพตัวนะแต่โหมดเนี้ยกุญแจมัน cooldown นานมากนานพอๆกับ arena เลยนะถ้าลงได้ก็คือรีบลงไปก่อนดีกว่านะคะอีกเรื่องนึงของรางวัลแต่ละชั้นตอนที่ผ่านด่านครั้งแรกมันจะมีของรางวัลเป็นชิ้นเค้กให้นะของรางวัลนี้จะได้เฉพาะตอนที่ผ่านด่านครั้งแรกเท่านั้นนะคะไม่ได้มาแบบว่าทุกรอบแบบเราผ่านไปแล้วรอบหน้าเราก็ได้อีกนะเพราะว่ามันต้องได้แค่ตอนผ่านครั้งแรกเท่านั้นนะชิ้นเค้กเนี้ยเราสามารถซื้อได้ที่ของตกแต่งตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์กนะแลนด์มาร์กชิ้นนี้คือมันจะเพิ่มพลังชีวิตได้ด้วยนะคือต้องหาซื้อไว้เลยนะอันนี้คือแนะนำจริงๆแต่คือมันใช้ชิ้นเค้กถึง 1,200 เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากเลยนะแต่อาจจะต้องเก็บกันสักพักเนาะสำหรับชิ้นเค้กอันนี้แต่ก็คือเป็นของที่ควรจะซื้อเก็บไว้จริงๆอ่ะเพราะว่ามันเพิ่มพลังชีวิตให้กับทีมเราได้ด้วยอ่ะทีมเราจะได้แบบมีพลังเยอะขึ้นถึกขึ้นตอนเอาไปสู้นะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปลองลงด่านของหมวดนี้กันเลยดีกว่านะว่าหมวดหอคอยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเรามาดูข้างในหอคอยกันก่อนดีกว่านะคะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น14นะพลังต่อสู้ที่หอคอยเนี้ยชั้นเนี้ยมันแนะนำก็คืออยู่ที่ประมาณ 76,000 นะ หอคอยอ่ะมันมีเงื่อนไขการต่อสู้การใช้คุกกี้ด้วยนะก็คือต่อสู้ด้วยคุกกี้สายโจมตีระยะไกลไม่เกิน1ตัวแล้วก็คุกกี้สาย support ไม่เกินอีก1ตัวนะคะ เงื่อนไขเนี้ยเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะจำนวนคุกกี้อ่ะแต่ว่าแค่ไม่ใช้เกินที่มันกำหนดแค่นั้นเอง โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต่อสู้กันเลยดีกว่าเนาะทีมที่เราใช้ก็คือจะมีดาร์คช็อกโก้นะคะชะเอมลูกเกดดำแวมไพร์แล้วก็เพียววานิลานะเห็นไหมเราก็ไม่ได้ใช้ว่าเราใช้จำนวนเกินหรือไม่เกินเพราะว่าเราก็ไม่ได้เอาใช้ลงเหมือนกันแต่เราจะใช้ทีมนี้แหละ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต่อสู้กันเลยดีกว่านะ อุ้ยเนี่ยน่ะ โอ้ยผ่านง่ายๆเลย ตัวอย่างโหดตอน เอ้ยปิวไปเลยนี่แหละลูกเกดดำ อุ้ยสมุน จัดการ โอ้ยสุดยอด ไอเจอ จิ้มเดียวจิ้มเดียว เห็นไหมอันนี้คือจะเป็นของที่ใช้ได้ครั้งแรกนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าเนาะตอนนี้เราอยู่ชั้นที่15นะพลังต่อสู้ที่มันแนะนำก็คือ 76,000 นะเงื่อนไขของชั้น15เนี่ยก็คือจะต้องต่อสู้ด้วยคุกกี้สายซุ่มโจมตีไม่เกิน1ตัวนะคะแล้วก็ต่อสู้ด้วยคุกกี้สายรักษาไม่เกินอีก1ตัวนะ ข้อมูลของรางวัลตอนนี้ก็คือ3ชิ้นเนี้ยก็จะเป็นของรางวัลที่เราจะได้จากครั้งแรกที่เราสู้นะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสู้กันเลยดีกว่า เห็นไหม ตอนนี้คุกกี้ที่เราใช้ก็คือเป็นสายซุ่มโจมตีเป็น2ตัวคือมันเกินกับที่มันกำหนดแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งค่าของ ตัวคุกกี้กันก่อนดีกว่านะเราจะเปลี่ยนตัวนะคะ เอาเป็นตัวไหนดีอ่ะ เอาลูกเกดดำออกแล้วกันเพราะมันก็ น่าจะผ่านง่ายๆปะแค่ 76,000 เองอ่ะ เห็นไหมเงื่อนไขมันก็จะครบแหละเพราะเราใช้ไม่เกินนะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เอ้ยโอ้โห ผ่านแบบชิวๆ ไอเจอบอสแล้วเจอบอสแล้วฮิวไปเลย นี่ว้า แทบไม่ได้สะกิด แล้วก็ผ่านอย่างง่ายๆเลยนะอันนี้เห็นไหมก็คือจะเป็น3อย่างที่เราจะได้มาจากการสู้ครั้งแรกนะคะมาเราไปต่อกันเลยดีกว่าชั้นที่16นะ ชั้นที่16เนี้ยมันก็จะมีเงื่อนไขเหมือนกันนะคะก็คือต้องเป็นคุกกี้สายซุ่มโจมตีไม่เกิน1ตัวแล้วก็คุกกี้สายระเบิดไม่เกินอีก1ตัวนะ โอเค เรารู้เงื่อนไขละไปเลยดีกว่า เราก็ไม่เกินนะตอนนี้แล้วก็ใช้เซตนี้เลยละกันตอนนี้ มา เริ่มกันเลยค่ะ ชั้นที่16จะเป็นยังไงนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหตีทีเดียวกระจาย เฮ้ยฮิวนั่นแหละ อุ้ยอุ้ย เหมือนใช้สมุนมาตีกันเลยตอนเนี้ย อุ้ย ไอฮิวนั่นแหละกัด กัด อุ้ย เสียงเพลงคือระทึกใจมาก อย่างเงี้ยแหละโอ้ย คนละจึก เรียบร้อยสิ ผ่านอย่างง่ายๆเลย อันนี้คือจะเป็นของที่เราได้จากการผ่านด่านครั้งแรกนะก็จะเป็นดาวลูกกวาด280อันนะก็จะเป็นมีเงินแล้วก็มีชิ้นเค้กตรงนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะมันจะมีบางชั้นนะที่ ชั้นที่เป็นแบบนี้นะคะชั้นที่เป็นหีบสมบัติแบบนี้นะ ชั้นพวกนี้คือของรางวัลอ่ะมันจะได้เยอะขึ้นมากเลยนะแต่คือที่เราจะเปิดหีบสมบัติได้ก็คือเราจะใช้กุญแจถึง18อันเลยนะคะชั้นปกติมันจะใช้ประมาณ6อันเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเปิดกันเลยดีกว่า มา ลุ้น ได้อะไรได้ตามนี้เหรอมั้ง เราไม่ต้อง ไปเล่นสู้เลยนะก็คือเปิดแล้วก็คือได้ของเลยรางวัลเลยได้มาตั้ง1,000 เพชรเลยนะคะแล้วก็เงินคือ 50,000 เหรียญเลยนะก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้เนาะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ